เอ ที วี Konik สองพันยี่สิบสาม จะมีอะไรอัปเกรดเพิ่มเติมบ้าง เดี๋ยวผมพาไปชมกันครับผม อันดับแรกเลยนะครับ ที่เห็นเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นตัวสติกเกอร์นะครับ ที่เป็นสีเขียวเนี้ยจะมีสีเทาสอดแทรกเข้ามาทำให้รถดูมีมิติมากขึ้น มีเขียวเทาตัดสวยงามมากๆครับ ตัวนี้เป็น สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามาเป็นโช้ค โช้คเราจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเลยนะครับ แต่ยังคงลักษณะเดิมนะครับ ตัวนี้จะมีปรับตั้งได้นะครับ นี่นะครับ โช้คก็จะให้การซับที่ดียิ่งกว่าเดิม อีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนแปลง ก็ในเรื่องของสีตัวปั๊มเบรกเป็นสีแดงแก้วสวยสดใส สีสวยกว่าเดิมนะครับ เข้มกว่าเดิม เปลี่ยนทั้งหมดนะครับ ทั้งปั๊มหน้า แล้วก็ปั๊มด้านหลัง สีสดใสเลยครับ คันนี้นะครับ จะติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปก็เป็นขานะครับ ขายึดใส่หัวบอล ซึ่งเดิมๆแล้ว standard จะไม่มีให้นะครับ อันนี้ผมติดตั้งไปให้คุณลูกค้าทุกคันนะครับ ฟรีนะครับ ฟรีเลยเป็นของแถมจากทางร้านไปนะครับ แล้วก็เมื่อที่เห็นเมื่อกี้นี้ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นตัว winch คุมได้สองระบบ ระบบแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นสวิตช์ที่ติดกับแฮนด์ฝั่งซ้ายทำให้ใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ เพียงปลายนิ้วสัมผัสแค่นั้นเองครับ ติดตั้งนะครับ ลงตัวดูแน่นนะครับ แข็งแรง ตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องดัดแปลงอะไรนะครับ แล้วก็ step ที่สองอ่าไอตัวสีน้ำเงินที่เหน็บไปนี่ครับ เป็นรีโมทนะครับ ก็คือเราเก็บไว้ใต้เบาะได้เนาะ แต่นี่ผมจะมาโชว์ก่อน ตัวเนี้ยทำงานก็ในกรณีที่อ่ารถติดหล่มแล้วเราเอา winch เนี่ยไปคล้องกับต้นไม้นะครับ หรือว่าเกาะเพื่อดึงตัวเองขึ้นจากโคลน โดยที่เราไม่ต้องอยู่กับรถนะครับ เราก็ใช้รีโมทนะครับ สัญญาณค่อนข้างไกลนะครับ ใช้งานง่ายมากๆครับผมแค่เลื่อนสวิตช์ด้านข้างนะครับ ไปตำแหน่ง on นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็กดได้เลย นี่ออกนะครับ สังเกตที่ winch นะครับ จะทำงาน เห็นไหมฮะ กระดิกเห็นไหมฮะ นี่เข้า ระยะไกลมากๆนะครับ สามารถใช้งานได้จริงๆ เห็นไหมฮะ เห็นเห็น winch กระดิกไหมฮะ ผมซูมให้นะครับ ดูนะฮะ เข้านะครับ สุดแล้วครับอ่ะออกนะครับ ฮะเห็นกระดิกไหมครับ ใช้งานได้จริงๆครับในระยะไกลเลย คลิปนี้ก็ต้องขออภัยนะครับลมแรงนิดนึงนะครับผมเพราะว่าร้านผมเนี่ยติดชายคลองเลยนะครับด้านหลังเป็นชายคลองนะครับส่วนด้านหน้าที่โอ้โหจะเป็นบ่อปลาครับดูลมแรงขนาดไหนดูครับ ลมแรงมากๆนะครับด้านข้างก็จะมีสนาม เอ ที วี นะครับให้ลูกค้าขับขี่นะครับกำลังทำคาเฟ่นะครับผม ชื่อว่า บ้านแฟนคาเฟ่ เอ ที วี ในจังหวัดสมุทรปราการอำเภอบางบ่อนะครับต้องบอกว่าหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวในจังหวัดสมุทรปราการนะครับที่มี สนามขับขี่ เอ ที วี เป็นสนามไม่ใหญ่นะครับผมเน้นความปลอดภัยแล้วก็ให้เด็กนะครับเน้นเด็กผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็ขับได้นะครับ ความปลอดภัยกำลังทำนะครับผม เร็วๆนี้นะครับลูกค้าสามารถแวะเวียนเข้ามาได้นะครับขอนอกเรื่องนิดนึง คันนี้นะครับผมติดตั้งวินนะวินอ่ะเราจบเมื่อกี้เราต่อที่วินเนาะวินเนี่ยติดตั้งเพิ่มมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับพร้อมติดตั้งใช้งานได้จริงๆแข็งแรงนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมดึงออกมาให้ดู อันนี้ใช้ที่รีโมทนะครับก็จะ ง่ายครับผมไม่ต้องไปกดที่แฮนด์เนาะ เนี้ย นี่ผมกดอยู่นะครับ นะครับ แต่ ถ้าจะใช้จริงๆนะครับผมแนะนำนะครับแนะนำให้ลูกค้าติดเครื่องยนต์ทิ้งไว้นะครับ แบตจะได้ไม่หมดนะครับเพราะว่าก็ใช้ไฟค่อนข้างเยอะ แล้วก็ถ้าถามว่าข้อเสียเนี่ยก็คือ ในการติดวินเนี่ยแบตก็จะ อายุสั้นกว่านะครับอายุสั้นกว่าเดิมๆนะครับ จากสมมติหนึ่งปีนะครับก็อาจจะประมาณ เจ็ดแปด เดือนนะครับขึ้นอยู่กับ แบตเตอรี่นะครับ แต่แบตของศูนย์เนี่ยนะครับจะเป็นแบตเตอรี่ไทยนะครับทน โอเค สี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยจะมีตอนนี้นะครับอัปเกรดล่าสุดเลยจะมีแค่สามสีเท่านั้นนะครับ จากเดิมเราจะมีทั้งหมดสี่สีเนาะตอนนี้เราจะมีแค่ ดำนะครับโทนดำดำเขียวมีสีโทนดำเขียวเท่านั้นนะครับสีส้ม ตัวนี้นะครับส้ม เค ดี เอ็ม เป็นส้มสีใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบสาม เราก็จะมีอีกหนึ่งสีก็คือสีแดงที่เราจำหน่ายอยู่นะครับจะมีแค่สามสีนี้เท่านั้นนะครับนอกนั้นสี ดำส้ม ดำแดงเราเลิกจำหน่ายแล้วนะครับเราไม่ได้จำหน่ายแล้วเราจะมีแค่สามสีเท่านั้นนะครับมีสีดำก็คือดำเขียว มีแค่ สีเดียวนะครับแล้วก็จะเป็นส้มกับแดงนะครับสามสีเท่านั้นนะครับ ราคาตัวรถตอนนี้ ก็ รวมสรรพสามิตนะครับ แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ราคานี้พร้อมสรรพสามิตนะครับถูกต้องตามกฎหมายทุกประการ บริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับผมจัดส่งเก็บเงินปลายทางได้นะครับก็ขั้นตอนการมัดจำก็มัดจำแค่ สองพัน บาทนะที่เหลือเก็บเงินปลายทาง อย่างไกลๆเลยไกลๆสุดๆเลยนะครับไปอ่าลงใต้เนาะ ลงใต้ก็ไม่เกิน สี่พัน บาทนะครับอย่างยะลาอย่างสามชายแดนภาคใต้เลยก็ไม่เกิน สี่พัน บาทนะครับเต็มที่ สี่พัน นะครับ สี่พัน บาทส่วนขยับเข้ามาก็มา สามพัน สามพันห้าร้อย นะครับแล้วแต่โซนใกล้ๆนะครับ ก็รายละเอียดเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์ได้นะครับผม ส่วนอื่นๆก็ยังคงเดิมนะครับคงเดิมยังเหมือนเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยน ส่วนสวิตช์เนี่ยก็จะเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับมี ไฟฉุกเฉิน ไฟสูงไฟต่ำนะครับ เราปิดไฟหมดแล้วนะครับแต่ก็จะมีไฟขึ้นไฟ daylight นะครับ นี่ฮะเป็นเส้นเส้นโค้งนะครับ ตัวนี้จะติดตลอดนะครับติดตลอดเวลาจะไม่ดับ ส่วนเบรกก็ยังเป็นเบรกเหมือนเดิมนะครับเบรกหลังก็จะเป็นอยู่ฝั่งซ้ายนะครับมีตัวล็อกเบรกทางชันอยู่ด้านหน้านะครับตัวนี้ จะแข็งแรงมากๆครับปั๊มเบรกจะใหญ่มาก หนึบ หน้าก็จะเหมือนเดิมครับเป็นคันเร่งแบบกดสไตล์รถ เอ ที วี มาตรฐานนะครับสากล มีกระแทน ก็ยังคงเดิมนะครับ ที่มีอัปเกรดเพิ่มเติมเข้ามาก็จะมีหนึ่งเลยมีสีสีตัวรถนะครับ สีเพิ่ม ค่าเทาเข้ามานะครับแล้วก็จะมีโช้ค ที่สองนะโช้คแล้วก็มีสีปั๊ม ที่เปลี่ยนแปลงเข้ามา วันนี้ก็ ผมให้ความรู้หนึ่งอย่างนะครับก่อนจะปิดคลิปไปก็ลมยางเนี่ยเราเราจะใช้แค่นะครับไม่เกินสิบห้านะครับสิบห้าเท่านั้น ยาง เอ ที วี จะไม่เติมแข็งนะครับจะนิ่มเห็นไหมครับนิ่มนิ้วนิ้วผมกดลงเลยนะฮะ นี่ครับนิ่มนะครับไม่รู้เห็นไหมนี่ครับ สาเหตุที่เราจะไม่เติมแข็งเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับถ้าเติมลมเข้าไปแข็งแล้วเนี่ย เวลาที่ขับขี่เนี่ย มันจะกระเด้งกระโดดนะครับกระเด้งกระดอน มันจะขี่ไม่ดีนะครับขี่ไม่ดีเลย ลมยางจึงใช้แค่แปดถึงสิบห้านะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพผิวที่เราขับขี่ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยครับผม อี พี นี้ถ้าใครอยากจะทราบข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมก็ทักแชทมาได้นะครับหรือติดต่อที่เบอร์ผมโดยตรงเลยก็ได้นะครับยินดีให้คำแนะนำก่อนการตัดสินใจครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ